สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว นะฮะกับเกมเดิม กันอีกแล้วคงจะเบื่อแล้วละมั้งนี่ เกมอินาซึมะโอ้ผมลิ้นพันขอใหม่ เกม Inazuma Go Strikers 2013 ครับผม เป็นไงกันบ้างฮะช่วงนี้ สบายดีกันไหมฮะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าถามอะไรเรื่อยเปื่อยนะ เพราะว่า ครั้งนู้นที่แบบคลิปมันบั๊กผมก็ไปอัดของวิดีโอมาแล้วก็ของเอ็ดก้า มาใครจะไปเจอทีมไหนเอ้ยผมลืมดูของให้มันสับไปละ กลางละโอ้ขนมเหรอ
ここからは私の指示に従ってもらう。
โอ้เราเจอโค้ชคนใหม่ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว
全力で戦い勝利をつかめ。
เราประวัติ โอ้ยมีทีมแล้วมีนี่อันนี้คืออะไร
力を合わせましょう。
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โอ้เจอทีมหญิง เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็เอาชื่อทีมหญิงมาใส่ ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอสักครู่หนึ่งนะ เจอทีมหญิงล้วนครับผมทีมรวมหญิงนะฮะ
試合開始だ。
มา
さあ緊張のキックオフです。今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。
ลุย ทีม Power Puff Girl
角間啓太でお送りします。
見守ってるよ。
自分の力を信じろ。
両者とも一歩も譲らない。
แผนกุงแผนการเรานะฮะ
わしに任せるぜよ。
任せるべ。
両者とも一歩も譲らない。
เอ้ยไม่มีคนรับ
頑張るべ。
โดนแย่งจะได้ส่งไปตั้งนาน
両者とも一歩も譲らない。
เวง
真面目にやってんの。
เอ้าดิฟมาโผล่ตรงกลางได้อย่างไรกันนี้ เดวอลูชั่น
凄まじい威力だ。
อ้าวคนนี้เป็น
無限
อาของเท็นมะในตอนโตนะ อาคากิหรือเปล่า หัด หัดแห่งจิตใจเอ้ยไม่ใช่หัดไร้ขอบเขต ท่าของคาจิบุไคนะ
ガールズチームのキックオフで試合再開です。
さあ追いつけるか。
มิโดริคาวะ
ローズ
กุหลาบแฟดโรดแฟด
強烈な必殺シュート。
ท่าหนึ่งแล้ว ยามจัดจาดไม่ได้ยามนะ แต่ท่าหนึ่งก็รับท่าหนึ่งแหละ เราต้องรับได้อยู่แล้วเราเป็นผู้ชาย นี่
キーパー止めた。
อะ
みんな
โอ้โหเตะไปสอง จิตใจเราทำด้วยอะไรกันเนี่ย
止めてください。
อ้าว
行くぞ。行くぞ。
両者とも調子が良さそうです。
行くぞ。
みんな上がるぞ。
行くぞ。
แย่งกันง่ายจังวะ What the fuck
今日は実にいい試合ですね。
โอ้โอ้
行くぞ。
จ่อหน้าประตูด้วยนะ
水星
ชูริเคนชูดเหรอไม่ใช่ชูริเคนชูริเคนแปลว่าดาวกระจาย หน้าประตูเป็นเบอร์2แล้วกันนะ แฟนทอมใคร ผมไม่ได้รู้ทุกชื่อท่านะเพราะมันก็การ์ตูนมันก็นานแล้ว
キーパーナイスセーブだ。
โอเคหมดโหดหมด
甘いわね。
ต้องตาเราแล้วหรือเปล่า ใครที่พร้อมยิงไม่มีเลยสักคน เราเปิดทำไมอ่ะ
調子に乗る
อ๋อนี่ไงพีโอมาแล้ว ยิงหน้าประตูตรงนี้เลยล่ะ โอดินซอส
強烈な必殺シュート。
無限だ。
หัดไล่ขอบเขต อันนี้แบบธรรมดามันจะมีเวอร์2ไอที่แบบปิดมิดทั้งบอลเลยนะ
決まった。
最後まで気を抜くな。ガールズチームのキックオフで試合再開です。
行くぞ。今よ。ローズ。
โรดเฟสผมสแปมท่าป้องกันละเสียงกดจอยโอ้เอาไม่อยู่ที่ทะลุไปดูเฉย เท็นมะยืนอยู่ข้างหน้าแท้ๆวงก็เปิดแล้วแต่ว่าตัวเกมมันไม่ให้เนี่ย ช้าไปหรอกมันคงต้องเปิดรอนะ
キーパーナイスセーブだ。
よーし、僕だ。
両者とも調子が良さそうです。
ผมไม่ได้ใส่ท่าประสานมาหรอวะ
オリンポスハーモニー。
ここは鮮やかに突破した。
งงมากเลย
みんな頑張って。
อะ
ボールがタッチを割りました。
<laughs> ผมคุมจอยกลับมานะแต่ว่าตัวมันไหลไปแล้ว
再開です。
ผมโยกขวาทีนึงแล้วก็โยกกลับมาซ้ายแต่ตัวมันไหลไปเลยไงมันไม่ได้แบบจึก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 เหมือนที่เรากดนะ
サッカーって楽しい。
今日は実にいい試合ですね。
ตัวเมื่อกี้ไม่ได้เปิดวงอันนี้หรอวะอ๋อเราเปิดมันเปิดแต่เราทำออกก่อน อือหือ ท่าของฟูบุคิ เสียบแม่งเลย
さあ前半終了目前。
みんな
อิชิกิยิงเองด้วยไป อวตารขึ้นมาอวตารยิงแม่งเลยแล้วกันนะ หน้าประตูนั่นแหละ ไม่ปั๊มพลังด้วยปล่อยจอยเลยจังหวะนี้ ปล่อยจอยเล่นนะไม่ได้ปล่อยจอยเกม ดาบบรรพบุรุษ
なんというシュートだ。
無限だ。
ท่าเดิมๆนะฮะ เรียบร้อยครับผม 3-0 นี่ขนาดไม่ได้ปั๊มพลังนะ ไม่งั้นมันก็โกงอยู่แล้วพวกนี้
はあ？
ガールズチームのキックオフで試合再開です。
กดท่าป้องกันไม่ขึ้นสักตัว เท็นมะก็กดทีต้องหลายทีแล้วไม่ยอมสับตัวละครให้ผมนะ
凄まじい威力だ。
ไม่หนึ่งไปเหมือนเดิมเลย เล่นยิงกลางสนามอย่างนี้
キーパー止めた。
โอเคกว่าจะเปิดได้โหมดโหดกดเปิดตั้งนานไม่เปิดสักที อินโดยิงเองนี่แหละมั้ง
タイムに入りました。
ยังจะโผล่มาแย่งได้อีกเนี่ย
オリンポスハーモニー。
เสียงแห่งโอลิมปัส
ここは鮮やかに突破した。
サッカーっていいよね。
行くよ、止めろ。任せろ。行かせない。
ไม่ให้ไปไหนละติดอาวุธแย่งแล้ว
戦騎士ブリュンヒルデアームド
ติดอาวุธ
ディープミスト。
หมอกลวงตา เฮ้อ หายไปแล้ว
まさに鉄壁のディフェンス。
ทีมผู้หญิงนี่โดนผมโดนตัดบอลดีกับทีมผู้ชายนะเวลาเล่นเนี่ย ผมรู้สึกนะ
ここで前半終了のホイッスル。
ตัวละครผู้หญิงคือแบบตัดบอลดีมาก ไม่เชิงว่าตัวละครมันทีมนะ
さあ後半戦始まりました。
ลุยลุยลุย
一方的な試合になってきました。
俺だってやれる。
โอ้โห โดนตอนใช้ท่าแดดด้วยนะ เฮ้ยเตะหน้าอาเลยวันนี้ ใช่ไหม ทำไมเท็นมะเป็นคนอย่างนี้ รอเปิดท่าแย่งชัวร์โอ้โหเสียบเข้าข้างหลังอย่างนี้สไปร์โด
まさに鉄壁のディフェンス。
行くぞ。
一方的な試合になってきました。
เอ้า โดนตัดบอลรัวๆเลยอะไรวะเนี่ย
アイキド
ไอคิกโตคัต
ここは鮮やかに突破した。
อย่างวะนะ
行かせない。
ติดอาวุธเลยแล้วกันนะ
戦騎士ブリューヒルデンアームドディープミスト。
โดนตัดบอลรัวๆเลยอะ
ここは止めた。
ยิงกันแล้วกันจะโดนแย่งอีก ไม่ซ้ำด้วยลองดู
なんというシュートだ。
แย่งได้อีกเหรอ นี่ขนาดเขาอยู่ข้างหลังเราเขายังแย่งได้
これは止められない。
ยิง ถ้าโกเอนจิเป็นน้ำแข็งเหรอเมื่อกี้ มันเห็นนะ จะเป็นดาร์กแต่มัน เป็นเขียนว่าทอร์นาโด
キーパーナイスセーブだ。
พายุอะไรสักอย่าง ไปไหนอะ เจอกระสุนวงจากกันเป็นไง
エアーバレット。
ここは止めた。
ยิงเลยยืนรอด้วย
エクステンドゾーン。
Extend the zone
なんというシュートだ。
無限だ。
เฮ้ย รับได้เหรอวะ ท่ามันแรงอยู่นะ โอ้โห หมดโหดใส่ปุ๊บคือยิงเลยอะ อะไรชุดๆไม่รู้โอ้ยซ้ำคูณ2 <coughs> ใช้สักท่าเวล3แล้วกันนะ
なんとシュートチェイン
แรงเบาๆเวล2ก็พอ
止める。
แฟนทอมไกอา
キーパー止めた。
行くわよ。
ยิง นางฟ้าหลงทาง
なんというシュート
Devil Blast เฮ้ยไม่ใช่มันคนละท่า เอ้ยใช้ท่าไปหนึ่งรับว่ะ หัดเทวะ
決まった
TP เหลือ12ยิงท่าไหนก็เข้าแล้วมั้งดูทรงนี้
ガールズチームのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。止めろ。一方的な試合になってきました。
อุ้ย ผมสไลด์ไปแล้วผมกดปล่อยแล้ว ขึ้นเลยของขึ้นเลยจังหวะนี้ โดน
試合になってきました。
ของขึ้นเลยแม่ง นิ่งชูดอะไร โอ้ย กดสไลด์เสร็จปุ๊บปล่อยตัว B ไปแล้วแล้วมันหน่วงแป๊บนึง หมายถึงตัวเกมมันหน่วงมันควรจะยิงแล้วแต่มันไม่ยิงไง โดนแย่งเฉย ฮะโอ้โหกดเลี้ยงบอลอย่างโดนอะ ร้อนเลยแม่ง
一方的な試合になってきました。
5 ไป 1อะยิงไป งงเลยเมื่อกี้ หน่วงที่เกม เสียที่เรา <coughs> อุ้ย หมัดเหล็กแห่งคุณธรรม นี่
キーパーナイスセーブだ。
ไปไหน จะไปไหน
エアバレット。
เปลวไปซะ
まさに鉄壁のディフェンス。
เทนมะวิ่งเข้ามาทำไม ยิงตรงนี้แหละโอดินซอส
オーディンソード。なんというシュートだ。
เฮ้ย กอดแฮน ตุ้มหัตเทวะ คุณน้าอากิกูกระเด็นเข้าประตูนะฮะ TP เหลือ7สแปมต่อกดจอยรัวๆ
さあ追いつけるか。
<coughs> สา อุ้ยรอบนี้มาข้องกระทั่งเวล2แต่ไม่ได้ยิงว่ะโทษที
行くぜよ。このまま終わってしまうのでしょうか。
ชนทั้งหมดใครอยากแย่งก็แย่งเอาให้แย่ง
グッドスメル。
เมโลดี้เวฟนี่ว่าเฮ้ยไม่ใช่
まさに鉄壁のディフェンス。
เมโลดี้เวฟต้องเป็นรูปดนตรีอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ ลองเวล2กันมั่งดีกว่านี่ บิงมาแล้วนะ
なんというシュートだ。
無限座。
หักไล่ขอบเขต ท่า3กับท่า2ปะทะกัน สวยงามครับผม
ナイス
เมื่อกี้ TP มันเหลือ7มันชาร์จขึ้นมาเป็น32ไวๆนะ
甘いぜ。
บางทีอะนะ <coughs> เอาแย่งมาก็โดนไป
ディメンションカット。
แวบงง
まさに鉄壁のディフェンス。
みんなで力を。
ชนเหรอ
さあロスタイムに入ります。
止めてください。止めてください。
行くぞ。止めろ。
หายค่ะ สกิ
ここで試合終了のホイッスル。
ติ๊กติ๊ก
見事な勝利です。両者ともに気力を振り絞った接戦でした。
เรียบร้อยครับผม
実況は角間啓太でお送りしました。
<coughs> น้องไงอาจจะมีเสียงเก้าอี้เสียงพัดลมเข้าบ้างนะตามปกติ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกล่องของขวัญกันดีกว่านะ ช่องผมก็เลยเปิดเหมือนเดิมว่างทำแค่ตอนว่างๆนะ ลงเกม งบน้อยทั่วไปแต่ผมไม่มีกำลังนะ ฝากกดติดตามความเปื่อยให้ผมด้วย อุ้ยโชคดีจัด โอ้ <coughs> เรา กลับโรงเรียนกันดีกว่านะ ผมจะใช้สมุดนะครับ <coughs> อันนี้เป็นพวกท่าโกนะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วอะ เหมือน พวกเทนมะน่าจะจำเป็นนะมันจะมีการเลี้ยงความแข็งแรงความแข็งแกร่งนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะ ให้สุดตรงนี้แล้วกันนะ มันจะดีขึ้นเยอะเลยนะ ตัวหลักชินโด อันนี้น่าจะเป็นเรื่องพวกความเร็วอะไรอย่างนี้นะ จากที่ผมคิดนะ ผมไม่ได้แปลนะรอบนี้ไม่ได้แปลแบบสดๆเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ แปลหน่อยแล้วกันนะ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ ญี่ปุ่น กดกล้องนะครับผม ความเร็วนะฮะอันนี้คือเน้นความเร็ว นี่ก็ยังได้ความเร็วอยู่โกไม่ต้องใช้ความเร็ว อยู่แนวหลัง อ๋อตัวอื่นเรายังไม่ได้เอาเข้าทีมมานะที่เป็นบิ๊กแม็กได้ ป้าดิชิกิความเร็ว <coughs> มาดูตัวละครกันบ้างดีกว่านะฮะ ตัวหลัก เป็น3ดาวเรียบร้อย ก็ให้เป็นติดอาวุธไปแหละเวอร์ดีนะ <coughs> ชินสเกะ โอ้โกได้ร่างอวตารมาแล้วนะ <laughs> อะไรไม่รู้ผมเปลี่ยนมา มีท่าป้องกันท่าเลี้ยงท่ายิงมีกระโดดลอยฟ้าท่าเดียวนะชินสเกะยังเป็น2ดาวอยู่ เอาวิดีโอเอามาเล่นจนจะขึ้นดาวนะ โอ้มีท่าแย่งเวล3ด้วยล่ะ มีดับบันไดใช้กับตัวนี้ เท็นมะเป็น3ดาวนะ ชินโดเป็น3ดาว ถ้าประสานกับใครวะอันเนี้ย เราดูได้ไหม อันเนี้ย เลยกลายเป็นนี้จบคลิปช้าเฉย ขอดูสักครู่นะ คาโมมิคนใดคนหนึ่ง ต้องประสานกับโซโลงิเหรอ โอ้ท่าแย่งเป็นติดอาวุธ <coughs> ไม่น่าใช่นะ แล้วส่วนนี้เป็นกี่ดาวละ <coughs> 3 ดาว นี่ผมตั้งเป็นดับบันไดไว้ ท่าหนึ่งเป็น signature แล้วนะฮะ อิจิกิ3 ดาว ติดอาวุธไปเลย ท่าแย่งก็เป็นเวล3คาเบยาม่า1 ดาว ไม่มีท่าพิเศษอยู่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามผมด้วยพูดเร็วๆเลย ครับผม สวัสดีครับ